บรรยากาศหลังพะดางพี่น้องมื้อนี้ ท่ามกลางแสงแดดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แหลมงามมักยางมันจังแซ่บพี่น้อง อ่าปิ้งเสือตำบักทั่วแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวบ่ดำซอยมักซะก่อนเด้อพี่น้อง ปิ้งเสือตำบักทั่วมันว่า ใส่กับบรรยากาศงามๆเบิ่งพี่น้องดอกไม้ ดอกไม้งามบ่ดอกไม้ภูประเถิบ เพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องมันสิมีดอกไม้ งามเนี่ยนี่ให้เฮาเบิ่ง จักหน่อยก็หนาวแล้วนี่ บ่เหิง อ่ามักธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยมักใส่เกลือ หนาโพดเนาะ เอาบางๆเอาบางๆ จับเคียงให้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดืองดุบเดืองดุบเลยเคียง <laughs> ตอนนี้ก็ซอยแล้ว เหลือตอนหนึ่ง อืมเสือขาวๆนี่นะมันสิคักเนาะพี่น้อง มันจะจวดทุเล่น เอาพอดีช้ำหนึ่ง ทีนี้ เบิ่งจับเคียงได้อพี่น้อง แชดแตดแตดแตด เอาแบบเหลืองจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันจึงเสียบ โอ้มันคักเสือน้อยพภาพเลย เล็กปิงกับบ่มีพี่น้องเอ้ยไม่หีบเลย <laughs> ใส่ไม้หีบ ย่างเสือฮ้องไห้ตำบักทั่ว มา กำลังสิสุกพี่น้องเอ้ย กำลังสิสุก อีกจักหน่อย โอ้ คักเนาะพี่น้องเนาะย่างเสือไฟลุกวาบๆเลย เอาพอดีทำได้ทำหนึ่งพอบ่พี่น้อง ทำนี้พอบ่ครับ บ่ต้องเอาสุกคักเนาะ พอดีเหลืองๆเสื่อมเป็นตะแสบเลยนี่ มันจวดๆใส่กันเลย ไปบ่าวดำเอาไปซอยก่อนเด้อ ซอยตอนสีใหญ่เลยเนาะพี่น้อง โอ้แต่พลอยดีขนาด โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยโห คักคักคัก มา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  สุกได้ทีแล้วเหลือแต่ตำบักทั่วพี่น้องเอ้ยบาด ได้เคียงมายุ่งครับมื้อนี้ โอ้ฮ้อนเด้ มันเป็นสั่นนะพี่น้องมันฮ้อน กินใหม่ๆมันฮ้อน โอ้ย บักนี่พอดีเป็นน้ำตกเลยพี่น้องที่มันก็ได้ บ่ อืมอืม อืม มักใส่เกลือใส่อันนี้ก็นัวดีตัวละครับอ่ะพี่น้องมา สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ขู่สู่คนมื้อนี้บ่าวดำได้ย่างเสือฮ้อนๆได้ๆพี่น้อง ใส่กับตำบักทั่วมากินข้าวปลาน้ำบ่าวดำใส่กับบรรยากาศดอกไม้งามๆครับทางข้างนี่ ดอกไม้เหลืองๆงามๆได้ตำบักทั่วย่างเสือมื้อนี้มาพี่น้อง ยุบตำบักทั่วน้ำบ่าวดำ ตำบักทั่วบ่าวดำใส่บ่ได้ใส่มะเขือเขือนะครับมื้อนี้เก็บมะขามน้อยมาใส่พี่น้อง โอ้ นัวดีเลยพี่น้อง กินโป้มหอนเนาะพี่น้องเนาะเสือ จักหน่อยค่ะแต่ว่า มันเย็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไกลแต่แดดบ่ทันออกแห้งพี่น้อง บรรยากาศมันเป็นสีเอาๆเลยพี่น้อง อืม นำมากินเนาะ อืม ฝูงบินสูงก็มา ขออนุญาตเช็ดเหือเด้อพี่น้องเด้อโอ้หอนเด้อ โอ้ ลมพัดมาเลยพี่น้อง พอดีเหลืองจักหน่อยพี่น้อง แนวตำมักทั่วกับบริตำใส่โคกเลยบริตำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ ตำใส่กระบังไม้ไผ่เด้อพี่น้อง ตอมเข้ามาพี่น้อง สูงบินต่ำก็ขึ้นมาสูงให้เนาะครับเนาะ สีมันใส่ตำบักตัวสีเพชรๆปู้ อืมแดดมากเลยพี่น้อง ทั้งแดดทั้งแมงวัน อืมคักคักคัก กินอยู่ปลาอยู่ผู้กินกับหยังกระแสบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตำบักถั่วคือแสบแต่เนาะ อืม ตำถั่วแซ่บที่เบิดปลาแหละ อืม แดดดูตองแห้งนะพี่น้อง เห็นกันอยู่บ่ครับ อืม ถือเป็นว่าเพิ่นมาอุ่นปิงให้เนาะครับเนาะ <laughs> ตื่นเบิดเอา เอาหมกตัวเบิดปลาแล้วพี่น้อง อืม อืม คักหลายพี่น้องเอ้ย ยำเสือฟัดฟัดโอ้ จำน้ำนัวมันเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา อิ่มแล้วบ่ดำค่ะ อ้าว โอ้คักหลายพี่น้องเอ้ย แดดส่องจักหน่อยเนาะ เอาเป็นว่า สำหรับคลิป ย่างเสือตำบักถั่วแซ่บๆมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำบางเทื่อก็อาจสิบ่สุภาพ อ่ะบรรยากาศเทิงภูคือเก่าครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามากินข้าวปลาก็บ่ได้มีหยังหลายครับได้ย่างเสือกับตำบักถั่ว ฝากผู้ที่บ่ทันได้ติดตามนะครับฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดอกไม้งามๆพี่น้อง เหลืองอึมเสมนะภูเฮา เห็นบ่ คักอยู่ได้บ่ดำว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ